อ่า สวัสดีครับ วันนี้ จะมาสอนเรื่องไอคอนนะครับ ก่อนแรกเลยผมจะสอน การปรับขนาดและไซส์ของไอคอนนะฮะ เห็นไหมครับ ของผมนี่ใหญ่ ปรับง่ายๆครับ คลิกขวาครับ กด View เขาจะมีไซส์ให้เลือกที่เขาเซตมาจะมีสามไซส์ครับ คือรองใหญ่สุด อ่า แล้วต่อไปก็ medium ครับ ไซส์ขนาดกลาง ต่อไปเลยฮะ แบบ small คือขนาดเล็กครับ แต่นี่ ยังไม่เล็กที่สุดนะครับ เราจะทำให้เล็กได้กว่านี้ ผมจะบอกคีย์ลัดนะฮะ ให้เรากด Control ค้างไว้ครับ เสร็จแล้วหมุนลูกกลิ้งที่เมาส์ ถ้าหมุนลงก็จะเล็ก เห็นไหมครับ เล็กลงได้อีก เล็กมากเลย หรือ ถ้าเรากด Control ค้าง หมุนลูกกลิ้งขึ้นครับ จะใหญ่ขึ้น เห็นไหมครับ ใหญ่มากๆ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดู เห็นไหมครับ โอเค ต่อไปครับ Auto Array ครับ เขาจะจัดให้เราอัตโนมัติ แต่มีข้อเสียคือ เราไม่สามารถจะย้ายไปที่ที่ต้องการได้ เห็นไหมครับ จะล็อกไว้ อย่างนี้ครับ ดึงยังไงก็ไม่มา ครับ ถ้า เราอยากจัดให้สวยๆแล้ว เราก็ทำไม่ได้ อ่า ให้เราคลิกขวาครับ เอา Auto Array Icon ออก นี้เราก็จะย้ายได้ เห็นไหมครับ มาอย่างนี้ก็จะไม่บังส่วนของ background เรา ดูสวยขึ้น ต่อไปครับ เห็นไหมครับ ไอคอนของผมเนี่ย จะเข้าไปชิดกันแค่ไหนก็ได้ แทบจะทับกันเลย ซึ่งเราสามารถจัดให้ curve ซ้ายขวา เอียง เว้ายังไงก็ได้ ให้มันสวยๆ เห็นไหมฮะ วิธีก็คือให้เราคลิกขวาครับ กด view นี่ฮะ Align Icon to Grid เห็นไหมฮะ ถ้าเรากดไปจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะเป็นเส้นกิจนะฮะ ล็อกไว้ เอามาใกล้ หรืออะไรก็ไม่ได้ฮะ เขาจะเว้นช่องเท่าๆกันหมด เป็นเส้นกิจฮะ เป็นอย่างนี้ครับ เป็นตาราง อ่า ถ้าเราอยากจัดได้อิสระให้โค้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ เราก็ต้องกดวิวครับ เอาที่ติ๊กถูกที่ Align Icon ออกฮะ อ่า เราก็จะจัดได้ ใกล้ๆแค่ไหนฮะ ใกล้แค่ไหนคือใกล้ เอ้ยไม่ใช่ นี่ฮะ โอเคครับ ต่อไปครับ ลองมาดูกัน อืม Show a discom โทษขอโทษครับ Show desktop icon นี่คือถ้าเราเอาเครื่องหมายติ๊กออก ก็จะไม่เห็นไอคอนนะ ถ้าอยากเห็น ขอโทษครับ ก็กดโชว์ครับ เห็นไหมฮะ ต่อไปครับ อ่ะ อันนี้ฮะ Show Align Desktop Gadget ไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้เอา Gadget เข้ามานะ Gadget ก็คือเป็นแอปเล็กๆ เหมือนของสมาร์ทโฟนนะฮะ Windows เขาจัดมาให้เรา วิธีเอาเข้ามาก็คือคลิกขวาที่ว่างตรงนี้กดเลือก Gadget ก็จะมีพวกปฏิทิน นาฬิกา ตัววัด ซี พี ยู มินิเกม สไลด์อะไรพวกเนี้ย อ่ะผมจะเอาออกมาให้ดู ปฏิทินนะครับ เห็นไหมครับ สัมพันธ์กับตัวนี้เมนูนี้เนี่ยฮะ ถ้าเรากดเอาตัวโชว์ออก มันก็จะหายไปครับ ถ้ากด Show Desktop Gadget ก็จะขึ้นมาฮะ ถ้าเราเบื่อก็เอาออกก็ได้ฮะ วิธีใส่ก็เหมือนเดิม คลิกขวาเลือก Gadget แล้วก็ลากมาเลยครับ อ่า อยากได้เกมไว้เล่นนี่ฮะ แต่ผมถ้าเกะกะก็เอาออกไป หรือใช้เมนูนี้เหมือนเดิมฮะ เอาโชว์ออก Gadget นี่เลือกได้หลายตัวนะครับ อ่ะ นอกเรื่องละ ผมมาสอนเรื่องไอคอนเนาะ <laughs> อ่า ต่อไปครับ อ่า อันนี้สอนแล้วนะฮะ อ๋อ นี่ฮะ วิธีจะเอาไอคอนมาใส่ taskbar อย่างนี้ฮะ โอ้ อะไรเนี่ย อ๋อ ไม่ไม่ไหนครับ อย่างไลน์เนี่ย ผมใช้บ่อยๆครับ ทำไงครับ อยากเอามาไว้แบบนี้ ง่ายๆเลยครับ คลิกซ้ายค้างนะฮะ drag เมาส์ลากลงมาเลยฮะ เอามาใส่ อ่า เห็นไหมครับ วิธีเอาออกครับ ก็ง่ายๆฮะ คลิกขวา กด unpin ฮะ ตัวนี้ถ้าอยู่ใน taskbar เราเนี่ย เวลา start คอมมา Windows Start มาก็จะอยู่ตรงนี้ฮะ เราไม่ต้องไปหาโปรแกรมง่ายดีฮะ แต่แนะนำโปรแกรมที่ใช้บ่อยๆฮะ เพราะเนื้อที่มีจำกัด มันจะไม่สวยฮะ อ่าผมมาออกนะครับ ต่อไปครับ การเปลี่ยนรูปไอคอน โอเค การเปลี่ยนรูปไอคอน ไอคอนเราจะมีสองแบบ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็น shortcut เนี่ย เช่นเราคีย์ออกมาอย่างนี้ครับ ขวา send to desktop อ่า ก็จะมี เขาจะไม่เหมือนกัน วิธีเปลี่ยนไอคอนนะครับ ของ shortcut เนี่ย เราให้เราคลิกขวาครับ กด property เห็นไหมของ shortcut ก็จะอยู่ตรงนี้เลยฮะ แท็บ shortcut กดคลิก change icon ก็จะมาให้เลือก โอเค ส่วนของไอคอนตัวนี้ฮะ ลองดูครับ ออกมาคลิกขวา property เหมือนกัน เห็นไหมฮะ จะไม่มีคำว่า change icon ให้เราเลือกไปที่แท็บ Customize อ่า ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ change icon เหมือนกัน ส่วนรูปไอคอนเนี่ย หาโหลดได้ในเน็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะโหลดให้ดูก็ได้ อ่า รูปไอคอนนะครับ มันจะเป็นนามสกุล .ico นะครับ กดที่คนรูปครับ อืม เขาจะมีมาให้เรากดเยอะแยะมากมายอะพิมพ์อังกฤษเลยดีกว่า อ่า สวยๆทั้งนั้นเลย ก็เลือกเอาที่ชอบนะครับ อย่าง ไอ้ฮูกนี่แล้วกันฮะ น่ารักดี อืม เข้าเว็บเขาไปเลยฮะ Pirates กัปตันไอคอน นี่ครับ ก็คลิกดาวน์โหลดไอคอน ไอ ซี โอ รอสักครู่ครับ อ่า ผมจะมาไว้เดสก์ท็อปนะครับ เพื่อความง่าย วิธีเปลี่ยนนะครับ ของ shortcut คลิกขวาครับ Property กด Change Icon กด Browser หาเซฟครับ ผมเอาไว้ เดสก์ท็อปละอ่า นี่ครับ เราก็เลือกรูปที่เราโหลดมา กด Apply ครับ กดโอเค อ่า แล้วก็เป็นรูปน้องฮูกแล้วฮะ อีกแบบหนึ่งครับ ตัวนี้ฮะ เลือกที่แท็บ Customize ฮะ ก็จะมีเมนู Change Icon เหมือนกันนะครับ อ่า เลือกไป กด Browse ครับ เลือกรูปเหมือนเดิม น้องฮูกฮะ กดโอเค Apply อ่า ก็จะได้แล้วครับ สองแบบ โอเคครับ อืม การทำ Rocketdock Rocketdock คืออะไร คืออย่างไอคอนเราเนี่ยฮะ มันเกลื่อนไปหมดเลย เต็มจอไปหมดเลย วิธีจัดก็โหลดโปรแกรม Rocketdock มา มันจะเป็นแบบนี้ฮะ เหมือนของ Macintosh เห็นไหมครับ My Com อะไรเงี้ย อ่า อืม เราก็ลากไอคอนไปใส่เลยฮะ เหมือนมันจะ อ๋อผมล็อก item ไว้ อ่า ใส่อย่างนี้ครับ แล้วเราก็ลบไอคอนพวกนี้ทิ้งไปเลยฮะ เพราะเขาอยู่ในนี้ละ วิธีเอาออกก็ลากออกมาเลยฮะ เหมือนกับเป็น taskbar นี่ครับ Rocketdock ตัวนี้ หาโหลดได้ใน Google ฮะ อ่า คลิปนี้แค่นี้นะกันครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ